แปดบทสวดธรรมจักกับปวัตตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพคขวาภาราณสิยังวิหรารติอิสิปะัตะเนมิคาทาเยตัตตะโคะพคขวาปัญจวคิเยพิกูอามันเตสิเทวัมเม ภิกขเวอันตาปปัสิเตนะนะเสวิตาพโยจายังกาเมสุกามสุขันติกานุโยโคนิโนคัมโมโปุจจนนิกออนาริโยอนาตสันหิโตโยจายังอัตติกิรมมัานุโยโคทุกโขอนิโรโยอนิ อนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโคอันเตอนุปะคัมมะมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะระณียานักะัลณีอุปัสสมายาอภิญญาญาสัมโพธายะนิพพานญาสังวัตติกตมะจะสาภิกขเว မတိမာပฏิပဋ္ဌာတထာဂတေနဟိ ਸੰ ဖို့ထာจာကုကရဏီယာနာကလณี ಉಪ သမယအပိညာယသမ္โพထာယနိပါနာယ ਸੰ ဝတတိအယ मे ဝအရိယောအထံခိကောမတ်ခိုစေယတိသံ สัมมาทิฏฐิสัมมาสัมปปะโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตเณ นาภิสัมพุทธาจักขุกาณยานากาณีอุปสมายาอภิญญาญาสัมพธายานิพพานยาสังวัตติปิทางโคปณภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุขาชราปิทุกขามารน้ำปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมานต์ สุปายาสาปิท oh oh th bon ุขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิฉังนราภะติตัมปิทุขังสังคิเตนปัญจุปาทานักขันธาทุขาอิทังโคปานภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภะภวิกานัน ทิ่ลาคาสะหะคาตาตัดตาตัดตาพินันทินีเฉยยทีทางกามกกามตันหาภาวะตันหาวิภวะตันหาอีทางโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโทอริยาสัจจังโยตาสาเยวตันหายะอาเสสวิลาขนิโรโทจาโคปติ นิสังโฆโมเติอนารโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัะทังคิโกมะโคเสยยทีทังสัมมาสิทิถิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายโม สัมมาสตติสัมมาสมาธิท้งถูกขังอริยสัจจันติเมพิกาเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาธิญาณุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาดโกอุทปาธิตังโคปานิทางถูกขังอริยสัจจังปารินเยยันติเมพิกาเวปุเพอนันุสุเต สุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขังอริยสัจจังปารินญา จันติเมพิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยาังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอีทังทุกขสมุททยโยอริยาสัจจันติเมพิกขเวปุเพอนานุสุมเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยาัง อุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปณิธางทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตับพันติเมภิกขเวปุเพอนานโนสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปณิธางทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังตาหินันติเมพิกขเวปุเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังทุกข์นิโรโธอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุ้ง อุธปาทิยานังอุธปาทิปัญญาอุธปาทิวิชาอุธปาทิอาโรโกอุธปาทิตังโคปนิทังทุขนิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเมพิกขเวปุเพอานนุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุธปาทิยานังอุธปาทิปัญญาอุธปาทิวิชาอุธปาทิอาโรโก อุทปาทิตังโคปานิทังทุกขนิโรธทอริยสัจจสัจฉิคตะตันติเมภิกขเวปโปเพอานาันุสุตเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาธิอีทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกาเวปุเพอนาานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาธิยาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทางทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตั พันติเมภิกาเวปภภุกเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุกขะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจภาวิตันติเม พิกเวปุเพอน,นัตนตุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวิกีวันจะเมพิกเวอิเมสุจตูสุอาริยสัจสุเอวัน ติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังยานัสสนังนสุวิสุทังอโหสิเนวตาวาหังพิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสัพหมเกสัสนามนพัมมานิยาปชายะสเทวมนุส สายะอนุตตาังสัมมาสัมโพทิงอภิสัมพุทโธปัญจัตยาสิงยโตจะยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริปตตังทวาทสากาดังยถาภูตังยานทาสานาัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัาหังภิกขเว สเทวะเกโลเกสัมมาเกสััมมะเกสัสสมนาภัมมณิยาปชายะสเทวะมนุษยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัตยาสิงยานััญานันจะปนเมทัสสนังอุปาอุทปาธิอากุปาเมวิมุตติอยมันติมาชาตินาติธานิ อนาภโวติติตธรรมโวจะภักขวาอัตมนาปัญจวักคิยาภิกขุภักขวตัตโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปนาเวยากดานัสกรานัสสมิงพันย,มา,นย,า,ยามนีอายสมะโตโกนทันยัสวิ <c oughs> กกนทันญัสวิตะชังวีตามารังธรรมาจากคุงอุทปาทิยังกินจิตสมุทัยธรรมังสัพันตังนิโธะธรรมมันติปวติเตจะพระวตาธรรมมาจากเกภุม,มาเทวาสัตถมนุษาเวสุงเอตัมพระวตาพารานศิยังอิสิปาัานน มคาถาเยอนุตรังธรรมมจากกลงประวัติตั้งอปฏิวัติยังสามเนนวาพัมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพัมมุนาวาเกนจิวาโดกัสมินติภุมมานังเทวานังสัต ทังสุตตวาจาตุมมหาลาชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมมหาลาธิกานังเทวานังสัตทังสุตตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานางเทวนัง สัตถังสุตตวายามเทวสัทมนุสเวสุงยามานังเทวนังสัตถังสุตตวาตุสิตาเทวสัทมนุสเวสุงตุสิตานังเทวนังสัตถังสุตตวานิมมานลติเทวสัธมนุสเวสุงนิมมานลตินังเทวานังสัต ทังสุดตะวัปารณิมมิตาวะสวัตตีเทวาสาธมนุสาเวสุงปารณิมมิตาวะสวัตตีนังเทวาสัตทังสุดตะวันพัมมะกาญิกาเทวาสาธมนุสาเวสุงเอตัมภคขวตาภาลานสิยัง อิสิปตะเนมิคาถาเยอนุตารังธรรมะจักกังปวัตติตังอาปาติวัติยังสามะเนนวาอามะเนนวาเทวีนะวามาเลนะวาพัมมุลาวาเกณจิวารกัสสมินตีอิติหะเต นาคาเนนะเตนะมุโหตเตนะยาวะพัมมะโลกะสัตโธอัพพุคังคัจฉิอยัญจะทัสสะสะหาสีโลกะาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวท a อัพปมาโนจะโอลาโดโอภาโสโลเกปาตระโหส อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอตโคภะวะอุทานังอุทานเนสิอัญญาสิวัตาโพโกนทันโยอัญญาสิวัตาโพโกนทันโยติอิติหังอายสมะโตโกนทันยาสัอัญญาโกนทันโยเต เทวะมะมังเทวะนามังอหูสิติก้าพุทธานุสติอิติปิโสภะคะวาอระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกัวิทุอนุตตโรปุริสธรรมะสาระิสัตธาเทวะมนุสานังพุทโธภะคะวะติ สิบธรรมานุสติสวาคาโตภะคะวตาธมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปานายโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูเฮติสิเอ็สังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆ สามีจิปปิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาดิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตาปุริสปุคาราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหูนายโยปาหูนายโยทักขินายโยอันชลีกาลิโยอนุตตะลังปุญญาเขตังโรกัสสติสิบสองสักกตวา สัคตะวาพุทธรัตานังโอสะทังอุตตมังวรังอิตังเทวมนุสยานังพุทธเตชะนะโธทินานัสันตุปัตะวะสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสัคตะวะธรรมรัตานังโอสะทังอุตตมังวรังปะลิลาหูปะเสมนังธรรมเตชะนะโธทินา นาสันตุปัตตวะสาเพพยาวูปสสะเมนตุเตสักตตวาสังคารตานังโอสะทังอุตตมังวัลังหุเนยยังปาหุเนยยังสังคเตเชนัสโตินานาสันตุปัตตวะสาเพโรคาวูปสะเมนตุเตสิบสามพระคาถาชินปัญชรสมเด็จพระพุทธาจย์ ตกพมมังสีชยาสนากตาพุทธเชตวามารังสวานังจตุสัจจาสพังลสังเจปิวิงสุนาราสปาตตันหังการาทะโยพุทธาะทวีสตินายกาสาปะปฏิติตามหังมาตเกเตโมนิสารา อิเสปัตติโตมายังพุทธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปะเตติโตมายังอุเรสาภะคุณากาโรอัฏเญเยเมอนุรุทธโสสารีพุทธโชทาคิเนกอนธัญโญปิติภาคะสมิงโมคคัลลาโนจวะมะเกทาคิเนสาวเนมายังอสุงอานันทราหุโลกัสสะปุตมะหามาโม อุปสสุวามาโซตะเกเกสะโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปพังกาโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงขโวกุมารากาสะโปเทโลมมเฮสีจิตตวาทะโกโสไม่หังวัฒเนนิจจังปฏิทาศิคุณากาโรปุนโนอังคุริมาโลจจอุปาลีนันสสิวะลีเทลาบัญชีเมชาตานาราเต อิลากามมาเซซาเซติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอตตาสิติมหเทลาชิตวันโตชิโนลาสาชลันตาสิระเตเชนอังขมังเคสุสันติตาลาตานังปุระโตอาสิทาคินเนเมตตสุตตะกังทชาคังปจจโต อาเสวามีอังคุลิมาละกังขันธโมละปาลิตตันจะอาตานาติยสุตังอากาเซชาทนางอาเสเซสาปากาละสันติตาชินานานาวลาสังยุตตาสาวตาปากาละังกะตาวาตาปิตาทิสันชาตาภหิราชันตุปัตถวา อาเสสาวินายังยันตัวนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิเตนะสัตตาสัมพุทธปัญชเลชินปัญชารามชามหิวิหารันตังมหิตาเลสัตตาปารินตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเตวมันโตสุขโตสุรักโคชินานุภาเวนชิตุปัตถวธรรมานุภาเวนชิตาลิสังโค สังขานุภาเวนะชิตันตาราโย ο, สัทรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินปัญชเลติสิบสี่บทสวดพาหงมหากาพาหงสหสมาพินินมดสาบาุทันตังคีเมฆาลังอุทิตโคราชเซนะมาลังธานาธิธรรมวิจินาชิตวามุนินโท อันเตยสะาปวัดุเตชยมังคลรานิมาราติเลกามวิยุติรสสปารติงโกรมปานารวกรมกรมธาตยาคังคันติสุทันตปิจินาจิตวามุนินโทตันเตยชะาปวัตุเตชยมังคารานินาราขิลิงขชวรังอติมัตหูตังทาวาคิจักขมัสเนวสุธาลุนันตัง เมยตําบุเซกาวิจินาชิตาวามุนินโตตันเตจะทราบพระวัตุเตจะยมังคารานิอกขิตตะขัดธรรมติหัตสุธาดุนันตังตาวันติโยชนะพะทังกุลิมาละวันตังอิทีปิสั่งขตมโนชิตาวามุนินโตตันเตจะทราบปวัตุเตชยมังขารานิ กัตตวานกัตธรรมุทะลังอิวะคาพริยาจินจายทุตตวะจนังชนกายมาเชสันเตนโซมาวิจนาชิตวามุนินโทอันเตชะสาภวตุเตชยามังคารานิสัจังวิหายมติสัจระวะทะเกตุงวาทาพิโลกิเตมานังอติอันทัูตังปัญญาปฏีปัชชะิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยามังคารานินันโทปนัน ถ้าปูชคกังบิบุทางมาเหติทิ้งโกฏเตนะเทเระปูชเคนะธรรมะพยันโตอิดทูปเทสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตจะทราบภาวะตุเตเฉยมังกรานิทุกขะหาตทิิปูชเคนะสุทัตหาทั้งพัมังวิสุทธิจุติมิติปกาพิทานังญาณาคาเทนวิจินาชิตวามุนินโท อันเตชราสะภาวตุเตชยมังคะลานิเอตาปิพุทธชยมังคะลาอัตถา,าทาธาโยวาจโนทินาทิเน,านาสรารเตมะตันติอิตาวานะเนกาวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิฆเมยยานาโรสัพัญโยมหากรลุนิโกนาโทหิตายสาะปานินังปูเรตวาปารมีสาพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัฒเชนะโหนตุเตชยมังคะลังชยันโตโพธิามูลสักกยานางนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิตยัสุชยามังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเซปทวิโปคะเลอิเชเกสัพพุทธานังอาคาปตะปโมทิตสุนักตังสุมังคะลัง สุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมตโตจะสุยทังพรมมจาริสุปัฏฐขินังกายกรรมังวาจารรมังปัฏฐขินังปัฏฐขินังมโนกรมังปีทิเตปัฏฐขินาปัฏฐขินานิกัตตะวานระพันตะเทปัทาขิเนภวตุสัพพมังขะหลังรักขันตุสาพเทวตาสาพุทธา นุภาเวนัสธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสธาโสทีภวันตุเต สิบห้าปันธิสิาปันติทาณนคะาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพธิคเรตหิงตหิงตาธรรมธาเนนะพระวันตุปูชิตาโสติงกาดนเตถาวิหารมันท,เทะเลเทราจมันชานวากาจพิขกโว ซาดามิกาธานะปฏิอุปัสกาขามจะเทสานิขามาจะอิสาราสัปะนาภูตาสุขิตาพวันตุเตชาดาภูชาเยปิจะอันทัมภาวสังเสธชาตาอัาวุปปาติกานิยานิกังธรรมะวะรังปฏิจเตสพเพปิทุขาสะกกรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทถราจปุขคลาสังโฆโหตุสม,มโควะอัธยจะจหาจหิตายจอัมเหรักขตุสัตมโม,มสัพพปิธรรมจารินโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยาปเวทิเตปสัสนนาโหตุสัพพิปานิโนพุทธาสาน สัมมาทารังประเวชันตโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตตานสับมิตรทางเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนราชาโนประชังรักขันตุสัพพทาสิเทวตาอวย โยชนะคาถาทุกขปัตตาจเนทุขาพยาปัตตาจเนพยาโสกปัตตาจเนโสกาหตุสาเภปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหหสัมพตังปุญย์าสัมปะทังสาเภเทวานุโมทันตุสพภะสัมปติเสธิยา ทานังททันตุสัตยาสีหลังรักขันตุสัพพะทาภาวนาพิลตาโหนตุหันชันตุเทวตาคตาสิบเจ็ดสุมังคระคาถาโหอนตุสัพพังสุมังคะดังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนโสีโหอนตุนิลันตาังโหนตุสัพพังสุมังคะดัง ราขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีหนตุนิลันตรโหนตุสัพพังสุมังฆะังราขันตุสัพ,พพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะโสธีหนตุนิลันตระัง สัพเพปุถะภระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพสสัพเพปุถะภระปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพส สัพเพปุธาภระปัตาปัเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพปุธาภระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตต k ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะร a กขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานั j จะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุธาปรปปตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระขาัถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวายเทพเทวดาทั้งหลายโปรดโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทินสาธ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและเจริญด้วยจตุรภพิภพรชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขาภระเทืนขอโนมโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุ